เฮ้ย ขอต้อนรับสู่ประสบการณ์ใหม่ในแผนที่ใหม่ Ducks เฮ้ยคุณผู้ชมมันมาแล้วอ่ะดูดิ มันมาแล้ว โหมาวันนี้นะครับนะ สดๆร้อนๆเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับผมก็วันนี้ครับเราอยู่ในเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ โหด่านใหม่มันมาท่านผู้ชมนะ ด่านท่าเรือมันมาอีกแล้วท่านผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นด่านนี้กันเลยกันนะครับผม อ้าวลูกพี่หนึ่งหนึ่งกันเลยเหรอ โอ้โห หนึ่งหนึ่งกับคนอื่นซะด้วยท่านผู้ชม ผมอ่ะ มั่นใจตัวผมได้ ชนะแน่นอนฮ่าฮ่า โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ หนึ่งหนึ่งดูอี้ มาหนึ่งหนึ่งกันมาหนึ่งหนึ่งกัน สวยแตก ขอเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อนนี้ก่อน นี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อน เจ๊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 อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเพื่อนอยู่ไหนวะ โอ้โหแตกแล้วเหรอเพื่อน โอ้โหพลังมีแค่นี้เหรอเพื่อน โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคชมไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะชิบชิบ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อุ้ยเกือบแตกผมเกือบแตกเขาแตกยัง แตกซะไอ้นั่นหนู ฮ่าฮ่าแตกซะไอ้หนุ่ม เออเอาดิเอาดิใช้มีดเลยใช้มีดเลย เอ้า แค่นี้เองเหรอ อืมโอเคเปลี่ยนฝั่งชม เอาวะจังนี้ แตก เอ้าไม่นะ แตกซะไอ้หน้าหนุ่ม ไปตายซะไอ้หนุ่มเอ้ย เฮ้อ เอ้ยจะเอ๋ แตกแตกแตก ผมจะวางระเบิดไว้ตรงนี้ โอเคโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม โอเค ถ้ามาโดนระเบิดนี่คือโง่มากจริง <laughs> มันแตกง่ายจังวะ มันแตกง่ายจังวะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้หนุ่ม น่าจะเดี๋ยว <laughs> ไอ้บ้าโดนระเบิดผมอะ เรียบร้อย มัน easy จังวะเนี่ย What the f โอ้โห ยากกว่านี้อีกไหม เอ้าวสองสองกันแล้ว โอเค หลังจากที่เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งกับคนอื่นนะผู้ชมนะ อันนี้สองสองกันแล้ว โอ้โห จังหวะนี้ พี่หนุ่มของเราอยู่ฝั่งไหนแล้วก็ไม่รู้ หรือแม้ผมผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้หนุ่มน่ะ คนนั้นน่ะ น่าจะไม่อยู่ในแพทนี้แล้ว เอาเฮ้ย เอาเพื่อนหาย อย่าบอกนะ ไอ้บ้าผมโดนลุม ผมโดนลุม เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยใจเย็นโดนลุม ไอ้หนุ่มหายไปไหน ไอ้หนุ่ม โอ้โห นึกว่าหายไปไหน โอเคผมไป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  let's go let's go let's go เพื่อนเร็วแตก ถ้ามัน easy อะไรขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย โอเค ตอนนี้เราก็เปลี่ยนปืนนะผมนะ อันนี้คือผมไม่ได้เปลี่ยนปืนเองนะ เกมเขาเปลี่ยนให้เราเองนะผมนะ เป็นอัตโนเปลี่ยนอัตโนมัติเลย เฮ้ย นี่ผมเล่นกับบอทใช่ไหมเนี่ย เอาจริงๆผมว่าจังหวะนี้มันน่าจะเอาจริงละ เฮ้ย แตกสอง <laughs> แตกสองเฉย เดินกันมาเป็นขบวนเลย แล้วก็ตายอย่าง ตายอย่างเป็นขบวน เดี๋ยวผมจะเล่นด้วยนี่กว่าผู้ชมมา ขอเอาจริงหน่อยแล้วกัน เอ้ย จะไปไหนลูกน้อง เยอะ อืมเอาดิ อืมเอาดิ เอาดิ เชียบคอเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เอาแล้วจังหวะนี้ ในที่สุดผมก็ได้เจอคนจริงๆแล้ว มา ขอจริงๆหน่อยสิพี่ สวยเพื่อน เชดเชดเชดเอาว่ะเพื่อนเราเก่งจัด สวยสวยเพื่อนสวยเพื่อน เอ้าเดี๋ยว เอ้า เดี๋ยว เมื่อกี้คือเกมเพิ่งเริ่มเหรอ เมื่อกี้เกมแบบเริ่มไปแล้วเหรอเมื่อกี้ ตอนแรกๆอ่ะ ผมเห็นศัตรูชนะ แต่เมื่อกี้ตอนเมื่อกี้ผมเห็นเราชนะใช่ไหมล่ะ อยู่ดีมันก็ขึ้นมาว่าศัตรูก็ชนะหนึ่งครั้งเหมือนกัน หรือว่าเกมจะเริ่มขึ้นแล้วหรือเปล่าวะ อุ้ย หรือว่าเกมมันเพิ่งเริ่มตั้งแต่แรกแล้ว เกมชมตอนนี้คือผมได้เจอคนจริงๆแล้ว เมื่อกี้อาจเมื่อกี้ผมอ่ะอาจจะเจอบทนั่นแหละ แต่กับคนจริงๆ แต่เขาอาจจะเล่นไม่เป็นไง เพื่อนดีมาก ผมชอบนี่ ผมชอบนี่ว่ะไอ้ขวาเนี่ยก็ชอบเลยอ่ะครับท่านผู้ชมมามามา ใครดูจบแล้วก็ทักมาในคอมเมนต์นะครับผม อืมเอาดิ <laughs> โคตรชอบขวานนี้เลยอ่ะรู้สึก โอ้ยเกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกครับลูกพี่น้อง เฮ้ยอย่าอย่าอย่าจุ๊บจุ๊บ เอาไม่มีเหรออ้าว โอเคครับจังหวะนี้เพื่อนเราก็กำลังตึงอยู่นะ จังหวะนี้เพื่อนเราเจอศัตรูแล้วแต่เขายังไม่เขาเลือกที่จะไม่ยิงนะครับเขาเลือกที่จะปาระเบิดเข้าไป จังหวะนี้เขาเดินมาที่ชั้นด้านบน เขา เล็งศัตรูแล้ว แต่เขาก็ตายอยู่ดีเพราะว่าเขาโดนศัตรูหลอยตูด มันฝุดๆเลยมันฝุดๆแต่ใจมันเต้นตุกๆเฮ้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  เอ้าแพ้เฉย เฮ้ยเกินเกินเกินมันแรงจังวะ สวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อนเก่งมากเก่งมาก ผมว่าตัวตัวเนี้ยไอตัวตัวอยู่มันอยู่ด้านบนนะครับผมนะ เอาปลามั่ว <laughs> ปลาขวานมั่ว <laughs> เรียบร้อย แม่นจัดแม่นจัด เอาจะโอ้ยสี่ห้าแล้วเพื่อน จังหวะนี้ไม่เอาจริงแล้วจังหวะนี้ไม่เอาจริงแล้วปืนมันแบบโอ้โห เด้งดึงจังเลยวะเนี่ยปืน เอาแล้วจังหวะนี้ผมเล่นปืนนี้ไม่เป็นอ่ะต้องเล่นลูกโม่ผู้ชม สวยเพื่อนสวยเพื่อนไอตัวนั้นอยู่ด้านล่างตัวนั้นอยู่ด้านล่าง สวย โอ้ยผู้ชมจังหวะนี้จังหวะที่เราอ่ะจะต้องแบบรู้เลยว่าใครจะชนะ ว้ายยิงไม่โดนผมก็ยิงไม่โดน มันมาแล้วมันมาแล้ว สวยเพื่อนสวยเพื่อนแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ชึบ เอามันตายแล้วเหรอไอ้ขาว ไอ้ขาวตายแล้วเหรอ สวย โอเคครับก็จบกันเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมผมหน่อยนะครับผมก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ผมอาจจะเป็นคนที่พูดติดขัดหน่อยหรือพูดไม่ค่อยเก่งก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมก็จะฝึกพูดต่อไปนะครับให้พูดเก่งสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ